สวัสดีครับ ผมขิงจากช่อง Ginger Channel นะครับ ในคลิปนี้ก็จะพูดถึงเกม Wuthering Waves กันนะครับ โดยตัวเกม Wuthering Waves นี่นะครับจะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนะครับ ก็เลยทำคลิปออกมาก่อนนะครับว่าคนไทยควรเลือกเซิร์ฟเวอร์ไหนนะครับ ไปรับชมเนื้อหากันได้เลยนะครับ สำหรับใครที่สนใจเติมเกมก็ขอฝากร้าน Pay to Win Top Up ไปด้วยนะครับ เติมถูกกว่าเติมเองนะครับ เติมผ่านเว็บไซต์ ผ่านไลน์แล้วก็ผ่าน Facebook ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ ลิงก์เติมเกมอยู่ที่คำอธิบายใต้คลิปแล้วนะครับ โดยตัวเกม Wuthering Waves เนี่ยจะเปิดให้บริการแบบ global เลยนะครับ ก็คือเปิดไปทั่วโลกเลยนะครับ แต่เนื่องจากการเปิดเป็นทั่วโลกเนี่ยนะครับทำให้คนไทยบางคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าคนไทยเนี่ยควรเลือกเซิร์ฟเวอร์ไหนดีนะครับ เนื่องจากว่าตอน Closed Beta รอบที่สองเนี่ยมันจะมีสองเซิร์ฟให้เลือกก็คือเอเชียแล้วก็ เอช เอ็ม ที ซี นะครับ แล้วก็ในกิจกรรมการ์ดของเกม Wuthering Waves เนี่ยก็จะมีแยกสามเซิร์ฟเลยก็คือเอเชีย เอช เอ็ม ที แล้วก็ ซี นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับแอดมิน Discord ได้ประกาศแล้วนะครับว่าในกิจกรรมการ์ดก็จะมีการแบ่งเซิร์ฟเวอร์ตามนี้นะครับเอเชียก็จะเป็นโซนของประเทศญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีนะครับ เอช เอ็ม ที ก็คือฮ่องกงมาเก๊าแล้วก็ไต้หวันนะครับ แล้วก็เซิร์ฟเวอร์ ซี เนี่ยก็จะเป็นโซนของประเทศไทยโซน Southeast Asia นั่นเองนะครับ ดังนั้นโดยหลักการแล้วนะครับ คนไทยก็ควรเล่นเซิร์ฟเวอร์ ซี นะครับ จะได้เล่นได้อย่างลื่นไหลที่สุดแล้วก็ ping น้อยที่สุดนะครับ เนื่องจากเกมนี้มันค่อนข้างจะ action จ๋านะครับ ถ้าเกิดกดแล้วมันหน่วงไปนิดหนึ่งเนี่ยอาจทำให้ตัวละครแพ้หรือว่าตายได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ตัวเกมยังไม่ได้เปิดยังไม่ได้เห็นรายชื่อเซิร์ฟเวอร์นะครับ แต่ว่าจะมาเตือนก่อนเลยว่าคนไทยเนี่ยควรเลือกเซิร์ฟเวอร์ ซี นะครับ ไม่ควรเลือกเอเชียนะครับ เนื่องจากว่าในกิจกรรมการที่ผ่านมาของเกม Wuthering Waves เนี่ยมีคนไทยพลาดหลายคนไปเลือกเซิร์ฟเวอร์เอเชียด้วยนะครับ แล้วเกมมันไม่สามารถเปลี่ยนโซนได้ครับ ดังนั้นก็เลยต้องไปสร้าง ไอ ดี ใหม่แล้วก็เลือกโซนใหม่นั่นเองนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับการเลือกเซิร์ฟเวอร์ในเกม Wuthering Waves นะครับ ยังไงก็อย่าพลาดไปเลือกเซิร์ฟเวอร์ผิดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ช่อง Ginger Channel ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ